สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles วันนี้เราพาเพื่อนๆ FC มา ชมพันไม้นะคะ วันนี้นะคะ ก็เที่ยวตลาดมาหลายวันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาชม พันไม้อีกพันหนึ่งนะคะ ดอกสีชมพูสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปชมดอกอะไรนะคะ ต้นอะไรนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ FC เห็นไหมคะ ต้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะเพื่อนๆดอกสีชมพูนะคะ เราดูแล้วเขาบอกว่าเป็นต้นชงโคนะคะเพื่อนๆชงโคดอกสีชมพูนะคะ ชงโคเป็น ลักษณะของต้นชงโคนะคะ ก็จะเป็น มีดอกเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆแตกทรงพุ่ม เป็นไม้พุ่มสูง ประมาณ 10 เมตรนะคะเพื่อนๆ FC ก็จะเป็นดอกสีชมพูนะคะ ดอกของเขา เรา search ดูนะคะว่าเป็นดอกชงโคนะคะ ใบคล้ายๆของใบของเขาก็
เหมือนรูปไตค่ะ
เป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันนะคะเพื่อน ค่ะ สวยงามนะคะ ต้นนี้อยู่ ทางเข้ามหาวิทยาลัย ราชมงคล หรือมอเกษตรเทคโนโลยีนั่นเองนะคะเพื่อนราชมงคลสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ต้นทางนะคะเพื่อน คือต้นชงโคนะคะ ชงโคนี้ ในประเทศไทยจะไม่มีผลนะคะเพื่อนๆก็จะมีแต่ดอก ดอกของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สวยงามไหมคะ เคยเห็นกันบ้างไหม ต้นของเขาจะคล้ายต้นส้มเสี้ยวนะคะเพื่อนๆ FC ที่แรกแอดนึกว่าเป็นต้นส้มเสี้ยวนะคะ แต่ส้มเสี้ยวเขาจะเป็นดอกสีแดง ไม่รู้ว่าชื่อเหมือนกันหรือเปล่า แต่เราเซตดูในเน็ตแล้ว เขาจะบอกว่าเป็นต้นชงโคนะคะเพื่อน ดอกเขาก็จะขึ้นเป็นสีชมพูนะคะ ดูเหมือนว่าจะ ออกดอกเกือบตลอดปีนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะให้ดูดอกตูมของเขานะคะ นะคะ ก็เหมือนจะปลีนะคะ อันนี้ดอกตูมของเขา ก็จะออกเป็นปลีแบบนี้ขึ้นมานะคะ คงจะร่วงง่ายนะคะเพื่อน FC คล้ายๆมองแบบหนึ่งก็จะคล้ายๆดอกชบานะคะ เที่ยวบ้างก็ชมพันไม้ไปบ้างนะคะเพื่อนๆ FC อันนี้นะคะ ดอกชงโคนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หรือเรียกอย่างหนึ่งเขาก็จะเรียกชงโคฮอลแลนด์นะคะ ชื่อเขานะคะ เรา search ดูในเน็ตนะคะเพื่อนๆ FC ถ้าเราบอกชื่อผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้ข้อมูลมาจากเน็ตเหมือนกันนะคะ สวยงามนะคะเพื่อน FC ก็พามาชมต้นไม้กันนะคะ วันนี้นะคะ ดอกชงโคนะคะ ดูใบของเขานะคะ ก็จะเหมือนเป็นเครือนะคะ เหมือนส้มเสี้ยวเลยนะคะเพื่อน FC ที่แรกแอดนึกว่าเป็นต้นส้มเสี้ยวนะ เพราะบ้านแอดเขาจะเรียกต้นส้มเสี้ยวเหมือนคล้ายๆกันเลย แต่ว่าส้มเสี้ยวก็จะมีลูกนะคะ ดอกส้มเสี้ยวก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเรารอให้ส้มเสี้ยวเป็นดอกแล้วเราจะพาไปดูนะคะเพื่อน ดูว่าภาษาไทยส้มเสี้ยวเขาเรียกอะไรนะคะ อันนี้ก็จะดอกเขาลักษณะต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สูงไม่เกิน10 เมตร ประมาณนั้นนะคะเพื่อน ลักษณะใบเขาก็คล้ายๆออกมา เนี่ยใบอ่อนของเขา ว่าเป็นรูปหัวใจแต่แอดว่ามันเหมือนผีเสื้อมากกว่านะคะ เราดูแล้วเขาบอกว่าเป็นดอกชงโค ชงโคในประเทศไทยจะไม่มีผลนะคะ ไม่มีลูกนะคะ ที่ดูนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อน FC เก็บบรรยากาศดอกไม้มาให้ชมนะคะ เที่ยวกันหลายวันแล้วก็ดูดอกไม้ไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรายืนตรงนั้นมันจะท้อนแสงนะคะเพื่อนเราก็เลยหามุมที่ไม่ย้อนแสงนะคะ อันนี้ดอกของเขานะคะ สวยงามก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นดอกสีชมพูแอดชอบสีชมพูมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือต้นชงโคนะคะ ถ้าแอดบอกผิดหรืออะไรก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราดูที่อินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อน นะคะก็ ดูที่เน็ตมาเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ ดอกของเขาสวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะนู่นสูงๆนะคะ ดูอีกมุมของเขา ฝั่งนั้นก็จะย้อนแสงแต่เรามาแต่เช้าไม่ค่อยแสงมากนะคะวันนี้ เคยเห็นกันไหมคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกมานะคะเราก็ดูตามอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนๆเราก็เรียน เหมือนกับเราเรียนนะคะเรียนหนังสือนะคะเรื่องต้นไม้นี่ คลำเลยนะคะเพื่อน FC ก็เรียนไปนะ ทำต้นไหนก็เรียนต้นนั้นนะคะเพื่อน นะคะ เพิ่งจะรู้จักชื่อเขาเหมือนกันนะคะ ก็มารู้จักชื่อ ต้นไม้ไปพร้อมๆกันกับแอตตะวันนะคะ มากับแอตตะวันนะคะก็จะพาเที่ยวพาชมต้นไม้ เพราะปกติก็จะเป็นคน ชอบต้นไม้นะคะนกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนซี ว้าวเสียงนกระงมเลยนะคะ เนี่ย ดู ก็อยู่หน้ามอเกษตรเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย สวยงามจริงๆนะคะเพื่อน แอดนึกว่าเป็นต้นส้มเสี้ยวนะคะ ใหม่ๆแอดก็ว่าต้นส้มเสี้ยว แต่มันไม่ใช่นะคะไปมาก็ เป็นต้นชงโคนะคะ สวยนะคะส้มเสี้ยวมันจะเป็นต้นใหญ่นะคะ เราก็กินลูกมันได้นะคะส้มเสี้ยวน่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถ่ายต้นส้มเสี้ยวรอให้เขาออกลูกก่อนนะออกดอกก่อนนะคะ อยู่ที่สวน80พรรษานะคะเพื่อน FC ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาจะแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าเขาเป็นต้นใหญ่นะคะส้มเสี้ยวเขาจะเป็นต้นใหญ่เขากินลูกได้นะคะเราก็เคยกิน แต่อันนี้มันไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นดอกชงโคนะคะเพื่อนๆนะคะก็ เราก็ดูที่เน็ตนะคะเพื่อนๆ FC ดอกก็จะออกมาเป็นปลีเลยนะคะนู่น นกเยอะเลยนะคะเพื่อนเสียงนกระงมเลยนะคะ มากับธรรมชาติล้วนๆในยามเช้ากันนะคะวันนี้นะคะเพื่อน FC มองไกลๆเขาก็สวยดีนะคะชงโคมองไกลๆเขาก็สวยดี นะคะ แต่ว่าฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนะคะเราก็ หามุมที่ไม่ย้อนแสง นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesเราก็พาเพื่อนๆมาชมดอกชงโคนะคะ ถ้ามี แอดพูดผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็เพิ่งจะเรียนเหมือนกันนะคะเพื่อน FC เพิ่งจะศึกษาต้นไม้เหมือนกันนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ แอตตะวันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาตลอดนะคะ ก็ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้ในนามแอดมินก็ รู้สึก ดีใจเป็นอย่างสูงขอบคุณนะคะ ปัจจุบันก็ได้เกือบ 3,600 sub สัก 3,600 ผู้ติดตามนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ ขอบคุณเพื่อนเก่า ที่คอยเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ของเราด้วยนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์มีความหมายสำหรับช่องของเรานะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ FC ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ